เดซี่นะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเครื่องมือของเราจะช่วยอำนวยความสะดวกนะครับให้อาสาสมัครที่มาร่วมการสร้างหนังสือเสียงเนี่ยสามารถที่จะสร้างหนังสือเสียงได้อย่างสะดวกมากขึ้นนะครับอันจะส่งผลให้คนตาบอดในประเทศไทยเนี่ยสามารถมีหนังสือเสียงที่จะใช้ได้อย่างกว้างขวางและก็ทันท่วงทีมากขึ้นครับ
สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่อยากทราบรายละเอียดของการจัดทำโปรแกรมสร้างหนังสือเสียงสำหรับผู้พิการทางสายตานะคะก็สามารถเข้าร่วมกิจกรรมกันได้ค่ะสำหรับงานเปิดโลกลานเกียร์ในวันเสาร์ที่ 25 มิถุนายนที่จะถึงนี้ที่คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยงานนี้ไม่เสียค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดนะคะแล้วเราจะรู้ว่าการสร้างหนังสือเสียงไม่ได้ยากอย่างที่คิดเพียงแต่ว่าเราจะเริ่มลงมือทำเมื่อไหร่แต่ว่าต้องรีบหน่อยนะคะเพราะคนที่รออยู่คือผู้พิการทางสายตาที่รอฟังหนังสือเสียงดีๆจากทุกคนอยู่ค่ะและทั้งหมดนี้ก็คือความสำเร็จอันเนื่องมาจากหนึ่งในพระราชดำริเพื่อพัฒนาคนมูลนิธิอนันทมหิดลวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะลาไปก่อนพบกันได้ใหม่ในครั้งหน้าค่ะสวัสดีค่ะ